English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X ตอนนี้นีน่ามาอยู่ที่กาดกองตาจังหวัดลำปางค่ะ โอ้โอคุณป้าทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ขายไข่ปาล์มค่ะ
ไข่ป่ามที่แท้ก็คือไข่เจียวแบบโบราณแบบหนึ่งนั่นเองคำว่าไข่เจียว omelette omelette ขอไปชิมอาหารเหนือตรงนู้นต่อดีกว่าตามเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมอาหารขึ้นชื่อของชาวเหนือขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นเองคำว่าอาหารขึ้นชื่อนะคะ famous dish famous dish อาหารขึ้นชื่อ
How's the food?
คุณเหมียวเจ้าของร้านมาถามพี่นีน่าว่า how's the food how's the food อาหารเป็นอย่างไรบ้าง พี่นีน่าก็เลยตอบไปแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะว่า it's very good it's very good มันอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้พี่นีน่าอิ่มแน่ <laughs> ขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่ามาชมบรรยากาศดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ